Monster แปดสองหนึ่ง Dark นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด วิ่ง หมื่นหกพัน กิโล มาของของแต่งครบครันเลยนะครับ ทั้งกันสะบัดทั้งท่อครบครันเลยอ่ะเดี๋ยวไปของแต่งชิ้นแรกนะครับ ท่อเริ่มจากท่อกันเลย ท่อ Termignoni คาร์บอนนะครับ เสียงนุ่มๆเลย แล้วก็มีการดีดหลังมาให้Ducati นะครับ จากศูนย์ ไฟท้ายไฟหลังแต่งนะครับ แล้วก็กระปุกน้ำมันเบรกหลังมีให้ด้วยนะครับ Ducati Rizoma ตบมานิดนึง ตรงนี้มี Spoon ด้วยนะครับ Spoon Spoon หลัง มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็กันล้มกลาง Evotech นะครับ Performance แล้วก็กันล้มหน้า Evotech Performance ตัวนี้เป็นที่ดักลมเบรกนะครับคาร์บอนมาให้ด้วย เวลาลมเข้าแล้วก็เป่าเบรกใช้งานได้ดีเลย แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นของโคโซ่นะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งอ่าแล้วก็กระจก ซี อาร์ จี Aero มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ การหม้อนงมะน้ำมีมาให้ครบครันแล้วนะครับ กันล้มหน้าก็มีนะ Evotech เมื่อกี้แจ้งไปแล้วอ่ามาถึงของใหญ่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ กันสะบัดแมนติสพร้อมขาจับตรงรุ่น แล้วก็มีตัวบอกเกียร์นะครับ Roxy อ่าเดี๋ยวบิดให้ดู มันจะมีเกียร์ขึ้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรก็ว่ากันไปอ่าเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์หนึ่งหมื่นหกพันสามสิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับ สีดำด้านดุๆเลย เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับดูด้านเร้าใจนะครับ ของแต่งกันสะบัดท่อกันล้มทุกอย่างเนี่ย ที่เราพูดไปนะครับ เราตั้งขายเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจ Monster แต่งเต็มขนาดนี้ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ